สวัสดีครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานี้เนี่ยตลาดหุ้น IPO บ้านเรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือจากที่หลายคนเคยคาดหวังว่าจะเป็นแหล่งทำกำไรก้อนโต กลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าท้าทายสุดๆสำหรับนักลงทุน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงหุ้น IPO ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็คือการทำกำไรแบบสวย ๆ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเทรดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าความจริงที่เกิดขึ้นกับหุ้น IPO หลายตัวในช่วงหลัง ๆ เนี่ยมันกลายเป็นหนังคนละม้วนไปเลย
หัวใจของปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี้ยจริง ๆ สรุปได้ด้วยคำสั้น ๆ ที่นักลงทุนน่าจะเริ่มคุ้นหู หรืออาจจะไม่อยากได้ยินเลยด้วยซ้ำนั่นคือคำว่าต่ำจองครับ พูดง่ายๆคือราคาเปิดวันแรกมันดันต่ำกว่าราคาที่เราไปจองซื้อมานั่นเอง
เอาละครับทีนี้คำถามคือ แล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเยอะจัง จากการวิเคราะห์เนี่ยเราพอจะสรุปปัจจัยหลักๆ ที่เป็นต้นตอของเรื่องนี้ได้อยู่ สอง ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ
ปัจจัยแรกเลยก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นเองที่ต้องยอมรับว่ามันซบเซาจริง ๆ ครับ บรรยากาศการลงทุนมันไม่คึกคัก และปัจจัยที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องของการตั้งราคาขาย IPO ของตัวบริษัทเอง ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดมองว่าอืมมันอาจจะสูงไปหน่อยนะ สไลด์เนี้ยอธิบายประเด็นเรื่องราคาได้ชัดเจนมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในหลาย ๆ เคสเนี่ยนักลงทุนเขามีตัวเลือกอื่นอยู่แล้ว คือสามารถไปซื้อหุ้นของบริษัทแม่ หรือหุ้นตัวอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันที่อยู่ในตลาดได้เลย ซึ่งพอเอามาเทียบกันแล้ว หุ้นเดิมมันมีค่า PE ที่ถูกกว่าหุ้นลูกที่กำลังจะเข้าใหม่ซะอีก จุดนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนต้องคิดหนัก ทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดขึ้น เราลองไปดูเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง ๆ กันดีกว่า ครับผมหยิบมาให้ดูสี่กรณีศึกษา ที่จะสะท้อนให้เห็นเลยว่าไอ้ปัจจัย สอง ข้อที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ มันส่งผลกระทบจริง ๆ ในตลาดอย่างไรบ้าง
เริ่มกันที่เคสแรกเลยครับ Wash หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Wash Express ธุรกิจร้านสะดวกซักชื่อดัง ตัวนี้พอเข้าตลาดปุ๊บ ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงแบบน่าตกใจเลยในวันแรก
ลองดูตัวเลขกันครับ ราคา IPO ตั้งไว้ที่ เจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ แต่พอมาดูตัวเลข PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร โอ้โห สูงถึง ยี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง เท่า ซึ่งตัวเลขนี้แหละครับที่เป็นจุดที่ตลาดให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย คือมุมมองของนักลงทุนตอนนั้นก็คือ หนึ่ง เลย ราคาที่ตั้งมาค่อนข้างสูงนะสำหรับธุรกิจที่อยู่ในตลาดที่การแข่งขันสูงมาก หรือที่เรียกว่า Red Ocean อยู่แล้ว สอง คือจังหวะเข้าตลาดมันไม่ดีเลย บรรยากาศแบบนี้คนไม่กล้าซื้อหุ้นที่ PE สูงๆครับ เคสถัดมาครับ Atlas Energy ตัวนี้ก็เจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกันเลย คือราคาหุ้นในวันแรกที่เข้าเทรดเนี่ยกลับตัวลดลงไปเยอะมากเหมือนกัน กรณีของ Atlas ก็เป็นเรื่องของการประเมินมูลค่าอีกแล้วครับ ราคา IPO ที่ พี อี ประมาณ สิบห้าจุดแปดห้า เท่า ซึ่งในภาวะตลาดตอนนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะมองว่ามันยังไม่มีส่วนลดที่จูงใจมากพอที่จะเข้ามาเสี่ยง แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราคานะครับ นักลงทุนยังมองไปถึงความเสี่ยงของตัวธุรกิจในระยะยาวด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่คนเริ่มหันไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี กันมากขึ้น ซึ่งมันอาจจะกระทบกับธุรกิจของเขาโดยตรงเลย มาถึงเคสที่ สาม ครับ เคสนี้เป็นดีลใหญ่ที่ทุกคนจับตามองกันมาก นั่นก็คือ เอ็ม อาร์ ดอท ดี เอ วาย แต่ขนาดว่าเป็นหุ้นที่หลายคนรอคอย ก็ยังไม่รอดจากสภาวะตลาดที่มันท้าทายแบบนี้ไปได้ครับ ดูจากภาพนี้ก็จะเห็นเลยครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งของ มิสเตอร์ ดี เอ วาย คือขนาดครับ ขนาดการระดมทุนที่ใหญ่มากๆเนี่ยมันต้องการเม็ดเงินหรือแรงซื้อมหาศาลเลยนะ เพื่อที่จะมา support ซึ่งในภาวะที่ตลาดสภาพคล่องน้อยๆ แบบนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ยากมาก สรุปก็คือมันเป็นส่วนผสมของหลายอย่างเลยครับสำหรับ เอ็ม อาร์ ดี ไอ วาย ทั้งขนาดที่ใหญ่เกินกว่าตลาดจะรับไหว ทั้งราคาที่ พี อี ยี่สิบสาม เท่าที่คนเอาไปเทียบกับตัวอื่น แล้วยังมาเจอแจ็คพอตคือบรรยากาศลงทุนจากต่างประเทศเป็นลบในคืนก่อนเทรดอีก มันเลยกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลเลย มาดูกรณีศึกษาสุดท้ายกันครับ อืม เคสนี้อาจจะดูว่าราคาลงไปไม่เยอะเท่าไหร่ แค่ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์แต่ประเด็นก็คือมันก็ยังถือว่าเป็นภาวะต่ำจองอยู่ดีสำหรับคนที่ได้หุ้นมารอบแรก คือสำหรับนักลงทุน IPO เนี่ยการที่ราคาเปิดมาเท่าทุนหรือต่ำกว่าทุนนิดหน่อย มันก็เหมือนขาดทุนไปแล้วนะครับ เพราะมันมีทั้งค่าธรรมเนียม มีทั้งค่าเสียโอกาส ประกอบกับธุรกิจของ เอ็ม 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 เองก็ไปผูกกับตลาดอสังหาที่กำลังชะลอตัวพอดี แล้วการที่ย้ายมาจากตลาดรองมาก่อน ก็อาจจะทำให้ความน่าสนใจมันลดลงไปบ้าง โอเคครับ พอเราได้ดูทั้ง สี่ กรณีศึกษามาประกอบกันแล้ว ก็น่าจะเริ่มเห็นภาพรวมอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้น แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันให้ข้อคิดหรือบทเรียนอะไรกับเราบ้าง ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับก็คือความเชื่อที่ว่าการลงทุนในหุ้น IPO จะกำไรเสมอไปเนี่ย มันอาจจะไม่จริงอีกต่อไปแล้ว การลงทุนในหุ้น IPO ก็คือการลงทุนที่มีความเสี่ยง ไม่ต่างจากการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ เลยครับ เรื่องนี้มันตอกย้ำความจริงที่ว่า ต่อให้บริษัทนั้นจะดีแค่ไหน พื้นฐานแข็งแกร่งยังไงก็ตาม แต่ถ้าเปิดตัวมาในราคาที่ตลาดมองว่าแพงเกินไป หรือเข้ามาในจังหวะเวลาที่ตลาดไม่เป็นใจ ผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดก็เลยนำมาสู่คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อครับว่า ในโลกการลงทุนที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ ต่อไปเราควรจะใช้ปัจจัยอะไรเป็นตัวชี้วัดที่แท้จริง ในการประเมินมูลค่าและความน่าสนใจของหุ้น IPO ตัวต่อไปกันแน่